อะไรครับ โรคจิตอะไรครับ สวัสดีครับวันนี้ผมช่องเอิร์นไดเม่ channel นะครับวันนี้นะครับผมอ่ะจะมาเป็นโรคจิต แต่ตอนเนี้ยมันกำลังแต่งหน้ากันไปข้างนอกเว้ยแต่ผมอ่ะจะทำแบบอยู่บ้านดูชุดอยู่บ้านดิ อยู่บ้านปะล่ะแต่ตอนเนี้ยเอิร์นกับตอยกำลังแต่งหน้าอยู่
มันมันก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
ก็ใช่ไง
นอน
มันแต่งหน้าอยู่ โอเคเดี๋ยวเราลองเราไปข้างนอกให้เราตามไปด้วย
เหรอ
อะไร
ไปข้างนอกก่อนนะ
ไปทำไม
ไปเที่ยวขอเงินหน่อย
เที่ยวตังก็อยู่กับตัวเองไง
ขอเพิ่มไงโอนให้หน่อย
เออเดี๋ยวโอนให้
กุญแจรถยนต์อยู่ไหน
นี่ไงไม่เห็นเหรอ
ไหน
อ่ะ
ตอย อุ้ยอ่ะอีตอยเงินก่อนของกูเอามา เอามา
จะไปไหนกันน่ะ โอเคทุกคนมันไปแล้วเดี๋ยวเราตามไป ขับรถดีๆนะ
เออ
เข้าใจป่ะ
เอาตอยไปทานสิ
ไปเจอกันบ๊ายบาย บาย ไม่ไปเหรอเดี๋ยวเข้าบ้านให้วันนี้ บ๊ายบาย See you again tomorrow เอิญไปแล้วเว้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตามเอิญไปนี่เราขับรถมอเตอร์ไซค์ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่ชุดแบบโรคจิตโรคจิตนะ นี่ใส่เสื้อดำแล้วหมวกหมวกอะไรดีวะ ไหนวะหมวกเหมิดไปไหนหมดวะ หมวกนี้ได้ไหมทุกคน <laughs> ไหนวะ หมวกอะไรวะน่ารักเชียวเนี่ยโรคจิตปะ ดูโรคจิตไหม โรคจิตเหรอ
อืม
เอาดิเหมือนคนบ้าเนี่ยไม่โรคจิตละ นี่นี่หมวกนี้นะ นี่เดี๋ยวดูหมวกโรคจิตนะ เดี๋ยวใส่แมสด้วยโอเคนี่ผมเตรียมชุดเรียบร้อยแล้วเอ้ยต้องใส่นี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมตามมาที่ปั๊มแห่งหนึ่งละเนี่ยเอออยู่นี่ไว้ เนี่ยเห็นรถปะรถคันนี้สีเงินเงินอ่ะมันน่าจะออกมาข้างนอกอยู่เห็นมันแวะบิ๊กซีอ่ะน่าจะน่าจะซื้ออะไรกินอยู่แล้วเดี๋ยวรอมันออกมา ออกไปยังวะ ออกไปยัง ออกยัง ออกมาแล้ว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  เห็นนะ เออออกมาข้างนอกแล้วเดี๋ยวผมจะผมจะทำตามแบบว่าไปดูข้างหลังมันมึงคอยจับตาไว้นะ โอ้โหนักสืบอย่างแนบเนียนโอเคไปเดี๋ยวเราตามมันต่ออันนี้คือทำให้มันรู้สึกว่าแบบมีคนตามแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เอิร์นมาคาเฟ่เว้ยผมอะตามมันมาแล้วแต่ตอนนี้เอิร์นจอดอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเห็นไหม ไอ้แอบด้วยนุ้ย อย่าให้อย่าให้เอิร์นเห็นตากล้องนะเว้ย มาแล้วมาออกมาแล้ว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 ดูดิ โอ้โห ออกมาโอเค เราไปซื้อคาเฟ่ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินเดินเดินตัดหน้าไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังตามเอิร์นไปแล้วเนี่ยเอิร์นอยู่ข้างหน้า เราเดินตามไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแอบแอบก่อน เดี๋ยวผมไปนั่งเดี๋ยวผมไปนั่งแถวนั้นนะ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ข้างๆเอิร์นละ มันน่าจะไม่รู้ตัวนะผมแอบสุดแล้วเนี่ยแทบไม่เห็นสายตาเลยเดินนี่แทบจะแบบก้มตาตลอด โอเคทุกคนตอนนี้เอิร์นก็กำลังเดินไปตรงโน้นนะมึงว่ามันมันสงสัยกูยังวะ
ยังมั้ง
มันสงสัยปะ
น่าจะ
เห็นใช่ปะ
เออเออเออ
อันนี้คือผมพยายามปิดหน้าปิดตาไม่ให้เห็นนะเนี่ย ปลอมตัวมา ฮัลโหลครับว่าไง
เอ๊ะมันแบบว่า
เปิดเปิด
คาเฟ่ใช่ไหม
ฮะเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง ครับอะไรนะ
อยู่ไหนเนี่ย
อ๋อเขาอยู่อยู่สนามข้างบ้านสนามหญ้าข้างบ้านเขามานอนเล่น
เหมือนมีผู้ชายอ่ะตามเขาตลอดเลยตั้งแต่ตอนนั้นเขาไปแวะปั๊มน้ำมันใช่ไหม
อ่า
แล้วเอิญก็เห็นผู้ชายคนเนี้ยมันแบบว่าเดินวนไปเอิญไม่รู้ว่าเป็น FC หรือแฟนคลับหรือใครก็ไม่รู้นะ
อืม
แล้วทีเนี้ยเอิญก็เลยแบบประมาณว่าเอิญก็มองมองอยู่ที่เนี้ยเอิญมาคาเฟ่ต่อใช่ไหมเธอมันเหมือนแบบเขาขับรถมอไซค์ตามมาเลยอ่ะเพราะว่าเอิญมองมองกระจกหลังอ่ะแล้วทีเนี้ยเอิญมาจอดคาเฟ่ใช่ไหมแล้วเอิญจอดรถอยู่อีกสักแป๊บอ่ะเขามาอยู่หน้าเอิญอ่ะ
อ่า เต็งเต็งก็ระวังระวังหน่อยนะเขาอาจจะเป็นโรคจิตเธอก็ได้โรคจิตตามเธออะเธอระวังหน่อยนะ
ก็ว่างั้นแหละเพราะว่าเอิญเคยเจอแฟนคลับประเภทนี้อยู่ครั้งตอนนั้นไงที่ว่าเขาตามเราไปถึงหมู่บ้านน่ะที่เราจำได้ปะ
อ่าใช่ใช่ จำได้
เออนั่นแหละเขากลัว
ก็ต้องระวังหน่อยนะก็เที่ยวเสร็จก็รีบกลับบ้านนะรู้เปล่า
ก็เขาเนี่ยถ่ายรูปไปคาเฟ่ทำอะไรเสร็จกินอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะรีบกลับ
อืม อืมดูแลตัวเองด้วย
ครับ
ครับมีอะไรโทรมาหาเขานะจ้าจ้า เดี๋ยวเราปลอมตัวต่อทุกคน เอิญมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหรอไปแอบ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  ไอตอนสงสัยไอตอนสงสัย ไอตอนเกือบจับได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราแค่นี้พอกันออกออกหลังคาเฟ่เลยโอเคทุกคนมันมันน่าจะสงสัยเราแล้วเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันแบบว่ามันจะจับเราได้คือผมอย่างเงี้ยเปลี่ยนอย่างเงี้ยเนียนปะเอาแบบตรงๆเลยเนียนปะเหมือนเหมือนเหมือนกูปะมองไม่ออกใช่ไหม
เออไม่บอกเลยเออไม่บอกเลย
<laughs> ไม่หมอก
ไม่ออก
โอเคเดี๋ยวเรารอขึ้นรอมันขึ้นรถเลยรอตามมันต่อ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มานั่งกับเอิร์นนั่งเอิร์นข้างหลังนี่เอิร์นข้างหลัง แล้วผมทำเป็นแบบว่าแอบแอบแอบตอนนี้ผมทำตัวเหมือนโจรมากกว่าโรคจิตนะเนี่ยแบบรับรับรับรอบอยู่ในร้านตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปเอิร์น เอิร์นมาเอิร์นมา คนเอิร์นมาแล้ว เขาเขาเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบว่ารับรับรอบมองมองมัน ทุกคนตอนนี้เอิร์นเริ่มสงสัยผมแล้วมันเริ่มมาจ้องจะมองมองผมแล้วผมต้องเนียนกว่านี้ผมเสียวเอิร์นมันโทรมาถ้าเอิร์นมันโทรมานี่ชิบหายแน่ๆ ทุกคนเอิร์นมาชิบหายแล้ว ฮัลโหลว่าไง
เจง
อะไรมีอะไร
เจงโรคจิตอะตอนเนี้ยมันเข้ามาในห้องกินข้าวกับเอิญแล้ว
ฮะมันเข้ามาด้วยเหรอมันเข้ามาได้ไง ทำไมโรจิทำตัวอย่างนั้นน่ะไม่เข้าใจเลย เออเออมันเริ่มกลัวแล้วทุกคนเริ่มโทรหาผมใหญ่
อายุประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกอ่ะ
เหรออายุประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกใช่ไหม
ใส่เสื้อสีดำ
เสื้อสีดำอ่าแค่นี้เหรอ
หมวกขาว
อ๋อใส่หมวกขาวด้วย
หมวกขาวสีดำหมวกขาว
อ๋อโอเคตอนนี้มันทำอะไรอยู่
ใช่ นั่งกินอะไรอยู่ไม่รู้เขา
อ๋อนั่งกินอยู่เหรอ
มันสั่งอาหารแต่แต่เออเห็นมันถ่ายรูปแบบถ่ายรูปตลอดเลยที่รักจริงจังมากจะตามมาหาเอิญเว้ย
อ่า เหรออุ้ยทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เขาอยู่คาเฟ่เนี่ย จังเดี๋ยวเขาเข้าบ้านเดี๋ยวเขาที่เนี่ย
กลับบ้านก็ได้นะ
ที่รักอาจจะแจ้งตำรวจเขาที่รักหา
กลับบ้านก็ได้ ครับ
ที่รักเปิดกล้องดูจะให้ดู
เขาเปิดกล้องไม่ได้เขาเข้าเขาเข้าห้องน้ำอยู่
เปิดกล้อง
เปิดไม่ได้เขาเข้าห้องน้ำจะมาเปิดอะไรอาบน้ำอยู่
ถ้ายังไงเจ๊งแจ้งตำรวจเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาบอกตำรวจให้นะ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอมันไปละทีนี้เราก็ตามมันต่อ ทุกคนตอนนี้เอิญออกไปแล้วเว้ยเดี๋ยวเราทำตามมันต่อ
ออกแล้วเอิร์นออกแล้วแต่ทอยยังไม่ออก ทอยกำลังจะออก
ทุกคนตอนนี้เอิญไปแล้วเว้ย มองเห็นปะเห็นละข้างในนั้นอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเดินไปแล้วเดินไปแล้ว เมื่อกี้มันมองมาใช่ปะ
ใช่
นี่นี่มันไปรถละเดี๋ยวเราเดินตามมันไป เมื่อกี้ต่อยมองมา โอเคทุกคนตอนนี้เอิญก็กำลังเข้าเข้าห้าง ไม่เข้าห้างทีว่าจะได้เดินตามเดี๋ยวผมจะเดินเดี๋ยวผมจะเดินลัดหน้ามัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้างแล้วเดี๋ยวผมจะเดินไป ทุกคนตอนนี้เออมันกำลังฟ้องรปภเว้ยผมโดนแน่ อะไรครับ
แกเป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย
โรคจิตอะไรครับ
นี่เลยค่ะพี่
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไรคะถ่ายคลิปอะไรแกตามฉันตลอด พี่หนูไม่รู้จักค่ะจับมาเลยเอาไปให้แจ้งตำรวจได้เลยค่ะ ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักแจ้งตำรวจได้เลย คุณคือใครคะคุณมาตามตัวเราแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ใช่แฟนค่ะรปภจับเลยค่ะเอาไปเลยค่ะไปลง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมา ทำอะไรที่นี่
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ได้เลื่อนยศ
เลื่อนยศ
คนนิสัยไม่ดีทุกคน
โรคจิตไอ้โรคจิต
เห็นตามตั้งนานแล้วเนี่ยตามตั้งนานแล้วอยู่มาอะไรอยู่ตรงนี้ เราไม่รู้จักกันค่ะไม่รู้จักกัน
ตำรวจในคุก
ไม่ไปเลยค่ะไม่รู้จักคนนี้ ไม่รู้จักค่ะไม่รู้
อย่างนี้ก็ได้เหรอเฮ้ย